นะคะคุณครูตั๊กได้รับสัญชาติแล้วค่ะ
โอ้ยผักแม่
วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวว่าคุณครูตั๊กได้รับสัญชาติอังกฤษแล้วค่ะข่าวดีนะคะ FC คอมเมนต์กันมาร่วมแสดงความยินดีนะคะกับคุณครูตั๊กได้เลยค่ะคุณครูตั๊กเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะได้สัญชาติแล้ว
ตื่นเต้นค่ะจะได้เป็นไทยแล้วค่ะ
อะไรคะเป็นไทยคุณครูตั๊กจะเป็นไทยคืออะไรคะ
ไม่มีกอยักษ์ไงคะ
อ๋อ เราไปเข้าพิธีรับสัญชาติวันไหนครู
พรุ่งนี้ค่ะใส่ชุดราตรียาวหางปลาปักเลื่อมค่ะ
โอ้ยพี่ตั๊กพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้ตอนเที่ยงครึ่งโอ้ยวันนี้ก็จะซ้อมแต่งหน้า
กระเทยบล็อกตาดำบล็อกตาฟ้าเป็นกะหรี่90บล็อกตาฟ้าเป็นกะหรี่90 ด่วน
มา 70ค่ะ
กระเทยรู้ไหมว่า
แอมตีฟาร่าเหมือนเธออ่ะ
ตอนไหนอะ กระเทยอยู่
ฟาร่า
ไม่สมัยหนูรับไอ้นั้นน่ะสัญชาติน่ะ คือตอนนั้นน่ะ
เอาเธอใส่ชุดสีนี้ไม่รู้เป็นไร
หรอชอบชิมโอ้หนูกินนี่เดี๋ยวก่อนป๊อปคอร์นที่พี่ตักซื้อมาให้หนูอร่อยมาก
เชื่ออย่างว่ามันผสมได้ละมุนลงตัวสุด
เป็นป๊อปคอร์นที่อร่อยมากนะคะใครที่อยู่อังกฤษนี่เป็น
ของโคออก
Co-op ค่ะป๊อปคอร์น Co-op ติดมากซึ่งแต่ก่อนฉันไม่ชอบมันไม่ค่อยได้เข้า Co-op เพราะ Co-op มันไม่ได้อยู่แถวบ้านอ่ะ
แต่พี่จะบอกว่ากินไอ้แบบดีกว่ากินพวกเค้กพวกอะไรอีกเพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์แล้วมันอ้วนคาร์โบไฮเดรตต่ำพลังงานแคลอรี่ก็น้อยด้วย
กระเทย สรุปแล้ว ตื่นเต้นไหมแม่
มาเธอเล่าประสบการณ์ของเธอก่อนนะ
อ้าวหนู
วันรับสัมภาษณ์ ความปวกมีอะไรไหมใส่ชุดอะไร
ประสบการณ์ของหนูเหรอ
ใช่
หนูจำได้ว่ารับสัญชาติอ่ะมันเป็นของหนูอ่ะนานแล้วพี่ตั๊กเป็น10 ปีแล้ว
แล้วก็เธอแชมป์ใส่ชุดอะไร
10 กว่าปีอ๋อเป็นชุดวินเทจแม่ตอนนั้นน่ะตีมอ่ะพี่ตั๊กหนูอ่ะจะเป็นรวงทองทองลั่นทมพี่ตั๊กรู้จักป่ะรวงทองทองลั่นทม
รู้จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงกระเทยแล้วหนูน่ะขึ้นรถเมล์อ่ะพี่ตั๊กแล้วใส่แบบว่าสุ่มๆเป็นรวงทองทองลั่นทมอ่ะเป็นชุดสุ่มสีชมพูแล้วสมัยเนาะแต่ก่อนเนาะแต่งหน้าก็แต่งไม่เป็นอ่ะเป็นเด็กๆแล้วหัวยังดำอยู่อ่ะตลกมากพี่ตั๊กแล้วขึ้นไปแบบภูมิใจ เป็นชุดสีชมพูจ๋าเลยนะรู้สึกว่า เป็นชุดของ
คิดดู
พี่ตังรู้จักชุดแบรนด์นี้ไหมลอล่าอาร์เชร่ไหม
รู้รู้รู้
เออแต่ว่าหนูซื้อชุดวินเทจของลอล่าอาร์เชร่เป็นแบบว่าเป็นแขนตุ๊กตาพองๆแล้วก็เป็นสุ่ม
แต่นี้เขาทำนั่นนี่เขาทำพวกของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์
ใช่เขาทำผ้าม่านเขาอุ้ยแต่แบรนด์เก่านะสมัยก่อนเขาทำเดรสนะพี่ตากเดรสเขาพวก
เขาทำไหน
อะไรนะ
เขาทำเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมแต่ก่อน
ทำเสื้อผ้าด้วยพวกเสื้อผ้าแบบว่าแนววินเทจอะ
จริง
แนว
อ่ะแบรนด์เนี้ยพี่ชอบนะแต่ว่าโควิดอ่ะทำหลายแบรนด์นะแทบจะ สลบไปเลยอ่ะ
ทำหลายแบรนด์เจ๊งไปเลยใช่ไหม
ใช่ลอร่าแอชเล่อยู่ที่แบงเกอร์อ่ะ ก็ปิดไปเลยอ่ะ
นั่นแหละประสบการณ์ของหนูคือหนู แต่ง เป็นรวงทองทองลั่นทมนั่นคือธีมหนูแล้ววันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันวันนั้นละทมมากแม่ <laughs> ไม่กล้าเอารูปโชว์นะวันนั้นดูระทมมากขึ้นไปรับสัญชาติ
พี่อ่ะวันสำคัญสำคัญอะแชมป์ ไม่รู้เป็นไร มีความตั้งใจเทียนแล้วบ้งออกมาทุกครั้ง
ไม่แล้วทำไมกระเทยไฟไหม้มากอยู่ๆได้บอกว่าเออแป๊บเดียวต้องไปสาบานพิธีสาบานตนหนูก็งงเอ๊ะ
เหมือนกับวันแต่งงานอะแต่งหน้ามาบงวันธรรมดาน่ะแต่งสวยสวยแต่วันแต่งงานอะแต่งบง
พี่ตักจะมาพร้อมกับงานไฟไหม้ทุกอย่าง <laughs> นี่ถูกไหมว่าอะไรท่านผู้ชม นาง plan ของนางอย่างดีเลยนะ แชมป์เดี๋ยวเราจะไปบิสเตอร์วิลเลจกันพี่จะใส่ชุดดีไซเนอร์แล้วอยู่ๆแบบว่าไฟไหม้มากเขาเรียกคือทำพิธีสาไปพิธีสาบานตนรวดเร็วให้เวลาแค่2 วันเท่านั้นคุณครูตังไม่มีเวลานั่งรถมาบิสเตอร์วิลเลจค่ะ
เป็นเอฟไงคะแม่แทน
ไม่หนูบอกแล้วก็ใส่ผ้าถุงนี่แหละภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ลูกหลานชาวนาพี่ตักก็แต่งเป็นลูกหลานชาวนาธีมลูกหลานชาวนา
อ่อน อ่อนแม่
กสิกร พี่ตักถือเคียวด้วยกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติก็เคยฟังเพลงนี้ไหม <laughs> ยอมแม่ ก็เทยตื่นเต้นแทนอ่ะ
ไม่ตื่นเต้นตอนนี้กำลังแบบหงุดหงิดกับเรื่องที่ยังไม่มีใบรับรองเพศอ่ะ
อ๋อพี่ตักจะเปลี่ยนคำนำหน้าด้วยใช่ไหม
เร็วขนาดนี้ไงเพราะว่าก็กล่าวว่าเออเดี๋ยวจะเริ่มทำขอใบเปลี่ยนเพศสักเสาร์อาทิตย์นี้
อ้าว
ไปแล้วก็คิดว่าอีกสักประมาณ1 เดือนน่าจะได้สัญชาติปรากฏว่าอ่ะได้เมื่อวานนี้แล้วโทรไปบุ๊กจอง ได้วันศุกร์
อืม
อย่างมันเร็วเกินไง
ก็ดีแล้วพี่ตางให้มันได้สัญชาติมันก็ดีอ่ะพี่ตาง
แล้วว่า ไอ้ว่าจะไปดูขนตาปลอมอยู่ที่บูธก็คือมีที่เดียวที่ใกล้ โอ้ยมีแต่แดรกทรงแดรกเหมือนกระเทยแชมป์อะ
กระเทยเราก็แต่งเป็นแดรกสิตาโตโตขนตา
แล้วเชื่อไหมพอไปซื้อที่บูธมีแต่ทรงแดรกปรากฏว่าชะนีแถวนั้น โอ้ยขนตาแพหนากว่าคิ้วอีก
โอ้ยชะนีเขาต้องชะนีเขาจ้องจึ้งเดี๋ยวนี้ เราไม่พี่ตาก เราพรุ่งนี้กี่โมงไอพิธีสาบานตนพี่ตากอ่ะ
พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งแล้วก็โทนี่บริจาคเลือด10:30แชมป์พี่ถามหน่อยบริจาคเลือดมันใช้เวลานานไหม
แป๊บเดียว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนางแบบ
โทนี่เขาเคยบริจาคยังอ่ะ
พี่ไม่รู้ น่าจะยังนะเธอไปบริจาคยัง
ไปโบแล้ว
เขารับบริจาคอยู่หรอเป็นกระเทยอะ
เขารับแม่ ทีนี้เขารับเป็นอะไรเขารับหมด
เป็นกระเทยจั่วเขาก็รับหนึ่ง
ไม่ประมาหาความจั่วให้หนูสิ ไม่เอา
กระเทยกินไม่หยุดใช่ไหมกินหมดไปกี่ห่อแล้ว
จั่วจะเป็นเบาหวานกันจะเป็นจั่วเนี่ยพี่ต้อง
กระเทยกินหมดไปกี่ห่อแล้ว
เนี่ยห่อสุดท้ายแล้วเนี่ย
นางทอมชมว่าอร่อยไหมยี่ห้อเนี้ย
นางทอมไม่ได้พูดว่าอร่อยไม่อร่อยนางทอมกินหมด
อ๋อ
เอากี้ยังชอบเลยให้แม่เลิก
ไหนให้นางกินให้ดูสิ
มา
อยากดู
มา เอาปะ นางก็จะดมก่อนนางจะกิน
แต่อันนี้ดูนางกินช้าๆแล้วก็เคี้ยวแบบ
นางจะกินทุกอย่างที่นางกินนางจะดมก่อนนางจะไม่กินอะไรเข้าสีสัวนางจะดมว่าอันไหนนางกินได้นางไม่กิน ถ้าอันไหนนางไม่กินนางถ้าเราเอายื่นให้นางแล้วนางไม่ชอบนางทุยเลยนะ
ใช่ไหม ดูอันนี้นางแบบว่ามันลองเคี้ยวดูแล้วก็จินตนาการ
ชอบนางชอบ ก็โทยตื่นเต้นแทนน่ะ
มา
พี่ตักเราต้องไปฉลองกันนะ
ไปฉลองเนี่ยพี่กำลังคิดโอ๊ย กำลังคิดอยู่ถ้าไม่งั้นก็กุมภาคือถ้าได้สัญชาติวันนี้ปุ๊บจริงๆอ่ะทำพาสปอร์ตนะเขาบอกนะว่าประมาณ1 อาทิตย์ ถึงไม่เกิน3
อืม
พี่ก็เลยคิดว่าถ้าพี่ทำปุ๊บพี่ก็ได้เลย เพราะว่า พี่กำลังคิดอยู่ว่า not mention ดีไหม Not mention ไปก่อน
อ่า
Prefer not to say แล้วก็ค่อยไปทำใบเปลี่ยนเพศ
อืม
แล้วเวลาพาสปอร์ตเวลาจะไปทำนู่นเนี่ยเขาถามเป็นเพศอะไรเราก็บอกเป็นเพศหญิงแล้วเราก็มีใบรับรองเนาะ
อืม
get อยู่ใช่ไหม
เออไม่ไม่ไม่พี่ตักจะใช้ชื่อพี่ตักจะใช้ชื่อเดิมใช่ไหม
second ชื่อเดิมคือถ้าจะใช้เปลี่ยนชื่ออะแชมป์รู้สึกว่า
มัน
มันจะเปลี่ยนเอกสารหลายอย่างไง
ไม่พี่ตักไม่ดิปโปเลยแม่แม่ทำวันนี้ได้เลยเปลี่ยนกับดิปโปเลยดิปโปออนไลน์แค่นั้นแล้วก็ใช้ชื่อนั้นเลยดิปโปเขา accept ได้
เราก็ใช้ตัวนั้นเทียบเอาใช่ไหม
ใช่แล้วก็ใช้พาสปอร์ตใช้นั้นเปลี่ยนดิปโปเลย
อืม
รู้สึกว่า30 ปอนด์มั้ง หรือว่ามันขึ้นแล้วหนูจำไม่ได้
อ่ะ
อะไรนะ
แล้วฉันเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนสิหนูใช้ชื่อยาวเลยหนูใช้แชมเปญหนูใช้มารีวันหนูชื่อหนูยาวมากพี่ตักในพาสปอร์ต
พาสปอร์ตอังกฤษเหรอ
อ๋อ
เออถ้างั้นเอาถ้าเป็นชื่ออังกฤษมันก็ดีมันคือมันง่ายเหมือนเพราะคนจีนน่ะเห็นไหมคนจีนเขาจะชื่อ ไม่มี คนจีนน่ะส่วนมากเห็นไหมมีซูซี่มีนู่นมีนั่น ไม่มีฟงฟานผู้พ่ายอะไรทั้งสิ้น
อืม ไม่มี
ถ้างั้นก็เปลี่ยนดีกว่าขี้เกียจมานั่งทนง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> วุ่นวาย
มิสซิสธนง
ชื่ออะไร แมงโก้
แมงก้าแม่ แมงก้าแมงเกิลแมงก้า
แอนนาวินทัวร์
เปลี่ยนไปเลยพี่ตา ก็โทษเดี๋ยวหนูถามหน่อย ค่าสัญชาติมันเท่าไหร่ตอนนี้
ค่าสัญชาติ10,000เออ1,324 ปอนด์ราวๆนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ
ที่จะต้องจ่ายใช่ไหม
ใช่แล้วก็ต้อง book ผ่านโซปรา อีกประมาณ100กว่าเสร็จกลับมาเตรียมไปเลย1,500
แล้วหนูถามหน่อยการได้ผัวเป็นคนอังกฤษเนี่ยจะต้องเสียเงินเท่าไหร่กว่าจะได้สัญชาติอังกฤษ หมดไปเท่าไหร่ครู
มันต้องแล้วแต่ว่าผัวนั้นทำงานอะไร
อ้าว
ผัวนั้นในสถานะไหน
อ๋อ
แต่ เพราะว่าถ้ามีผัวเป็นทหารค่าวีก็จะถูก
อืม
แต่ว่าถ้าผัวไม่ได้เป็นทหารแบบพี่ ก็จะวีซ่าก็จะต้องเสียอย่าง generation พี่เนี่ยก็จะมาเริ่มต้น มันก็ต้องแยกอยู่ว่าเป็นประเภทแบบกระเทยหรือผู้หญิงเพราะถ้ารู้กระเทยก็คือจะหมดเยอะกว่าแน่นอนเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยคือสามารถผู้ชายบินไปที่ไทยแล้วก็แต่งงานแล้วก็ขอวีซ่าติดตามมาได้เลย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นกระเทยเนี่ยต้องบวกไปอีกหนึ่งวีซ่าก็คือ ต้องมาวีซ่าแต่งงานที่อังกฤษก่อนเพราะไปแต่ง
เหมือนหนูไงเหมือนหนูไงตอนแรกหนูมาวีซ่าแต่งงานที่อังกฤษ
ใช่ดังนั้นเราจะต้องจ่ายเพิ่มจากของผู้หญิงเป็นอีกหนึ่งวีซ่าคือวีซ่าคู่หมั้น
อืม
แต่จริงๆผู้หญิงก็ทำได้คือมาแต่งงานที่อังกฤษแต่ว่า
อืม
ถามว่าผู้หญิงก็สามารถประหยัดได้กว่าคือถ้าจะมาไล่ลำดับขั้นตอนเนี่ย คือกระเทยจะต้องมากกว่าหนึ่ง step
อืม
นั่นแหละถ้า step แรกกับวีซ่าคู่หมั้นก็ตี เจนสมัยพี่น่าจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่า
ตัวนี้มันขึ้นแล้วใช่ไหม
โอ้ยน่าจะขึ้นแล้วคือวีซ่าคู่หมั้นก็จะมีอายุ6 เดือนใช่ไหมคือแต่ง
อืม
ปุ๊บก็ต้องรีบขอวีซ่าติดตามต่อในอังกฤษ
อืม
แต่ต้องมี ติดตาม พี่จำไม่ได้ประมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วก็บวกค่าIS แล้วก็บวกค่าถ้าคุณอยากจะขอแบบได้ผลด่วนพิเศษก็ต้องบวกไปอีกเลย800
อืม
ปอนด์ซึ่งตอนนั้นพี่บวก ครั้งแรกนะ
อืม
แล้วครั้งที่สองที่พี่ต่อวีซ่าติดตามพี่ก็ไม่ได้ขอแบบด่วนพี่ก็ขอปักเลทปกติ พอได้วีซ่าครั้งที่สองเสร็จปุ๊บ
อ่า
ก็ขอวีซ่าถาวรดังนั้นสังเกตถ้าไล่ลำดับพี่เป็นวีซ่าคู่หมั้น วีซ่าติดตามครั้งที่หนึ่ง
อืม อืม
ต่อวีซ่าติดตามครั้งที่สองวีซ่าถาวร
อืม
พอได้วีซ่าถาวรแล้วก็มายื่นขอสัญชาติเนี่ย
อืม
ชัดเจนสิว่า5 step กว่าพี่จะมาถึงขั้นได้วีซ่าได้สัญชาติ
อืม
นะอันที่หนึ่งนะพี่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ก็หมดประมาณเกือบ2,000 ปอนด์ อันที่สองนะพี่ถ้าจำไม่ผิดพี่หมดไป2,000เท่าไหร่ไม่รู้ว่า
อืม อืม
อันนั้นคือไม่สมัยนั้นคือของพี่อ่ะ ค่าแบบด่วนมันรู้สึกน่าจะ500หรือ600อ่ะ
ใช่ใช่อืม
แต่ มัน800แล้ว
อืม
แล้วก็มาวีซ่าติดตาม รอบที่สอง
อืม
อีกประมาณ2,000กว่า
เยอะเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ วอนเนี่ย วีซ่าถาวรที่ยื่นไปเนี่ยก็ประมาณ2,300กว่า
อืม
แล้วก็สัญชาติอีกประมาณ1,500เสร็จสรรพก็คือหมื่น
แล้วมันคุ้มไหม10,000ก็ตีไปประมาณ450,000กว่าจะได้เป็นบริติชเราก็ต้องอยู่อีกหลายปีนะพี่ตักนะพี่ตักอยู่นี่กี่ปีอ่ะ
ก็ คุ้ม
พี่ตักอยู่นี่กี่ปี
และ รวมนะที่สามีจ่ายให้เพราะว่าก่อนที่เราจะมาไปไปมามาถ้าเป็นรูทของกระเทยเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเพราะว่าตอนที่คุณจะขอวีซ่าคู่หมั้นมาแต่งงานได้อ่ะ จะขอวีซ่าจากที่ไทยมาได้อะ
อืม
คุณจะต้องกรอกเอกสารและต้องพิสูจความสัมพันธ์อีก2 ปีก่อนว่าคุณคบหากันไปมาหา
อืม
ตัวเป็นๆดังนั้น ไอ้จริงๆอ่ะ5 step ขั้นตอนเนี้ย2 ปีก่อนหน้านั้นน่ะคือโทนี่ต้องบินไปหาพี่ก่อนแล้วพี่ก็ต้องบินมาหาโทนี่ดังนั้นพี่ก็จะต้อง หมดค่าวีซ่าท่องเที่ยวอีกประมาณ2 ครั้ง
อืม
พูดง่ายก็คือมันก็ต้องใช้เงินช่วงก่อนหน้านั้นอีก
เนาะ
ใช่และการที่เราจะบินมาหาผัวเนี่ยตอนนั้นนะ
อืม
จะเป็นยังไงล่ะบินมาอาทิตย์เดียวก็ กระไรอยู่
ก็ตอนนั้นตอนที่หนูตอนนั้นเราก็รู้จักกันแล้วนะพี่ตักเนาะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่ต้องวางแผนว่าพี่ต้องลาออกจากงาน
อืม แล้วคุ้มไหม
แล้วการ เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่านั่นหมายความว่าเฮ้ยลาออกจากงานเพื่อมาคบหาดูใจกันอย่างเงี้ยเพื่อเราต้องมาอยู่กับเขา6 เดือนก่อนนั่นหมายความว่าเราก็ต้องคุยกับเขาให้มันเคลียร์ว่าโอเคเธอจะรับผิดชอบชีวิตฉันนะช่วงที่ฉันลาออกจากงาน
อืมแล้วคุ้มไหมล่ะครูคุ้มไหมคุ้มไหม
เราเนาะคุ้มแต่ผู้ชายเนี่ยไม่รู้จะคุ้มไหม
<laughs> ได้ ไม่พี่ตักแล้วดังนั้นแสดงว่า กลายเป็นว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้อยากจะแต่งงานแล้วใช่ไหม
ผู้ชายไม่ได้อยากแต่งงานเผลอๆยิ่งถ้าเป็นกระเทยรูทกระเทยแล้วยิ่งไม่ได้อยากแต่ง
ทำไมอ่ะ
หมดเยอะ ถ้าผู้ชายอังกฤษอยากประหยัดก็คือแต่งกับกระเทยมีงูที่ไม่ต้องแปลงเพศแล้วก็ต้องเป็นกระเทยที่ไม่ต้องศัลยกรรมอะไรมากมาย กินยาขาดบ้างไม่ขาดบ้างอันนั้นประหยัดเพราะไม่หมดเงินเยอะ
<laughs> อย่าแต่งดีกว่าอยู่เป็นโสด
เพราะว่า ที่แบบ
อยู่
ศัลยกรรมเอ่ยแปลงเพศเอ่ยหมดเงินเยอะหมดฮอร์โมนหมดดูแล
หนูเข้าใจเลยว่าทำไมผู้ชายยุคนี้เขาถึงไม่ชอบไม่อยากแต่งงานกันเพราะมันอิสระกว่าถูกไหม
ใช่แล้วเผลอๆเอากระเทยสวยมาเป็นยังไงล่ะ ไม่บางทีเอามาก็ งานบนเตียงก็เหมือนกันงานงูเผลอๆได้สวยครบจบกระบวนท่ากว่า
ทุกอย่างมัน confirm ไม่ได้แม่
อย่างดูแม่แชมป์สิเป็นงานไหมน่ะ
ไม่เป็นค่ะ
แม่แชมป์ก็อีฮะอีฮะ
แล้วแม่ตักล่ะแม่ตักเป็นงานไหมแม่
ไม่ตัดเข่าเสื่อมถึงบอกไงว่าเอากระเทยชายมาเลย ทำงานได้ติดทุกอย่างเป็นงานทุกอย่างกว่ากระเทยหญิง
เอาแม่ตักมาเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านมาทำกับข้องกับข้าว แม่แชมป์แบบเมื่อไหร่จะทำคลิปเต้น ตื่นเช้ามาก็
<laughs>